สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ที่หน้าห้างเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซองซองไอ้น้องสาวเราคำม่วนเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เอ้ยใต้หันบ่ได้อันมาเปิดซากนะมีแล้วเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามีแต่ตู้แล้วก็อีแม่นะทุกคนเนาะเพราะว่ามื้อนี้หันอัน ตู้ฮันแลสิได้แบบมาเอาฟืนนะทุกคนเนาะเพราะว่าฟืนอยู่ทางหลังนี่แหละสิแบบว่าอัน ต้นมักลำไยนะทุกคนเนาะนี่ ต้นมักลำไยอันอยู่เฮือนตู้แล้วแบบว่ามันอัน เดบใส่หลังคาหลังอย่างหนนะก็เลยแบบว่า พันลงพันลงแล้วก็สิได้พันเอาฟืนอันนำมัน กกมักลำไยนะทุกคนเพราะว่าเขาพันลงมาแล้วเขาก็เอาฟืนมาไว้แบบว่าดังฟืนดังไฟได้อะดังอย่างนั่นแหละทุกคนแบบว่าเป็นฟืนแบบนี้หนนะทุกคนเตาไฟแบบนี้หนนะแบบ เพราะว่าอันช่วงยามแล้งยามอย่างแบบนี้แล้วเราจะบ่ได้ใช้เตาถ่านนะทุกคนเนาะเราจะแบบ ใช้ฟืนทุกคนเราจะหาฟืนหาอย่างแบบนี้เนาะ แบบเห็นเพิ่นพันกกหมอกกกไม้แบบพันอย่างลูกมันนี้เขาก็ เอามาเป็นฟืนเป็นอย่างเนาะแบบเฮาไปซ่อมไปอย่างขนาดทุกคนเฮาก็จะบ่เอาทิ่มนะทุกคนเนาะเพราะว่าอัน ประหยัดประหยัดเนี่ยทุกคนประหยัดรายจ่ายลงเนาะคันว่าเฮาไปซื้ออันถ่านหรือว่าซื้ออัน ไม่อย่างซื้อถ่านซื้อเตาก๊อกเตาแก๊สเนี่ยมันก็สิเปลืองเงินแน่เพราะว่าแบบว่า ประหยัดต้นทุนลงหน่อยหนึงเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอัน
ฟืนเนาะ
เฮาอันใส่ฟืนใส่อย่างก็เพราะว่าตะกี้ก็ข้าวเขาอีพ่ออีแม่เพิ่นก็ใส่ฟืนใส่อย่างแบบนี้ค่ะนะเฮาก็เลยแบบ
จนปัจจุบันนี้ก็ยังใช้ฟืนอยู่เนาะ
แม่นเพราะว่าอยู่เฮือนเฮาหันใช้ใช้ฟืนใช้ฟืนส่วนหลายจะใช้ฟืนนั่นแหละทุกคนส่วนหลายจะบ่ค่อยอันใช้เตาถ่านนะเพราะว่าเตาถ่านนั้นส่วนหลายคาดว่าเป็นปิ้งเป็นอย่างไรตู้กับอีแม่จังสิได้อันใช้นะทุกคนเนาะแต่ว่าคันแบบว่านึ่งข้าวนึ่งอย่างแบบนี้แหละส่วนหลายจะใช้ฟืนใช้อย่างเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งมันก็ฮ้อน
ทีแล้ว น้ำ
ฮ้อนแล้วมันก็แบบว่าอัน มันไวทันใจนะทุกคน ดังฟืนมันสิไวทันใจเนาะ ข้าวก็สิสุกไวเฮ็ดของอยู่ของกินอย่างสุกไวแน่นะทุกคนเนาะถ้าว่าเป็นปิ้งเป็นอย่างก็ใช้เตา ถ่านแบบนี้หั้นนะไปบัดนี้เราก็เริ่มไปลงมืออัน ฟันกกอันฟันง่ามไม้นะทุกคนเนาะฟันง่ามไม้ฟันกิ่งไม้หันเลยเนาะไปบัดนี้
ซ่อมกิ่งไหม
ทุกคนนี่แม่เพิ่นกำลังส้มเพราะว่าเมื่อกี้นี่ตู้เข้าไปตู้เมื่อให้แม่เอาเข้าไปโต้เพราะว่าเปลี่ยนเดียวหั้นนะทุกคน จะได้เปลี่ยนเดี๋ยวไปเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวมานะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ สิบสองโมงแล้วทุกคนเนาะหรือว่าตอนเที่ยงแล้วพอเดี๋ยวมาซ่อมพื้นนะทุกคนเนาะก็อากาศก็อย่าร้อนๆแน่แต่ว่าก็คายยี่ดอกเพราะว่าเฮาอยู่ห่มหั้นนะ
มีโอกาสยามใดก็มาเฮ็ดแล้วแหละ
ก็สิเปลี่ยนเดี๋ยวไปเปลี่ยนเดี๋ยวมานะทุกคนเนาะเพราะว่าอยู่ในเฮือนในซานท่านเวียกเฮ็ดตัวใดก็เฮ็ดไปหั้นนะ
มีโอกาสยามใดก็เฮ็ด
คันบ่พันไว้กับบ่ได้นะทุกคนเนาะเพราะว่าเฮาดังฟืนก่อมันหั้นนะ
เนาะ
เพิ่นก็พันไปพันไปนะทุกคนเนาะ
ซ่อมออกเฮ็ดพื้น
เพิ่นว่าว่ามาให้แม่เข้าก่อนเพิ่นว่าวิทวีละตู้เข้านะเพิ่นว่ามามาสิเข้านี่เพิ่นว่า นั่นแล้วเพราะว่าพระก็มีดวงเดียวแล้วทุกคนเด้อบ่แม่นว่าพระมันมีหลายค่ะพระมันมีหลายกะเข้าไปซอยเดียวเนาะแต่ว่าอันนี้มันมีดวงเดียวกับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะทุกคนเนาะเปลี่ยนเปลี่ยนเดียวแล้วตู้เมื่อแล้วตู้ก็ออกมา
ก่อน
กันไอ้แม่เมื่อแล้วก็ไอ้แม่ก็ออกมาจับกล้องให้ตู้แล้วตู้ก็ เข้าไปโต้นะทุกคนเนาะ ประมาณนี้ ฟืน แล้วเราก็เก็บเข้าไปไว้เพราะว่าอัน ฟืนที่ตู้หามามื้อนั้นฮะแหละมันเบิดแล้วทุกคนเนาะเดมันก็ยังท่อนใหญ่ยังสำนี้ทุกคน มันก็มันเบิดแล้วแหละตัวน้อยฮะนะก็ยังท่อนใหญ่ท่อนหยังเนาะก็เลยแบบว่า มาฟันฟืนซ่อมไว้เลย ใหญ่ๆๆไปเลยเนาะคุณเนาะ ป้าทุกคนมันมันบ่มีพามีแต่พาดวงเดียวเนาะอันอีแม่จับอยู่เลย ตู้เลยเห็นพาอีโต้นี่เอาจะเอาพาอีโต้นี่มาซอยซะทุกคน ว่า
จะชอบได้ตัวน้อย
มัน พาตัวน้อยเนี่ยมันสิซ่อมได้แต่ตัวน้อยเขาก็เลือกแต่ตัวน้อยหนึ่งคนเนาะ เพราะว่ามันซ่อมบ่ได้ ตัวใหญ่หลายก็ซ่อมบ่ได้
เอาเก็บ ของ
มันก็สิฮักสิบ่ฮักเนาะก็ได้ว่าบ่ฮักฮักอยู่ เพราะว่ามื้อนี้หาเอ้ยใต้กับบ่อยู่แน่ทุกคน เอ้ยใต้หาไปเวียกอีกแล้วช่วงนี้หาเวียกดุดุเลยใต้หาบ่ได้อยู่เฮือนดอกทุกคนเนาะ
ตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ก่อนปีใหม่มานี่เนาะ
ว่าแหละ แม่ตั้งแต่ก่อนปีใหม่มานี่หาบ่ว่างเลยไอ้ใต้หาเวียกหลาย
อืม
มีแต่ตู้กับอีแม่แต่ว่างเวียกแม่อยู่เฮือนสองคนก็บ่อยู่มีอย่างละค่ะพาเดี๋ยวเฮ็ดนะทุกคนเนาะ ทำซาท่าไอ้ใต้ ประมาณนี้เฮาก็สิซ้อมต่อไปจะแล้วเลยทุกคน ซ้อมแล้วเฮาก็จะสิมาเก็บพื้นเก็บอย่างไปเจอเดียวตอนที่อัน
เมียน
เมียนซะทุกคนเลยเพราะว่า
กำลังเมียนกำลังอนามัยเนาะ
แม่นตอนนี้กำลังอนามัยเนาะ
เดี๋ยวนี้กำลังวุ้นน้ำมันอยู่เดี๋ยวนี้
กับแบบบ่อยาก
อ่ายังไม่ทันได้มันกำลังซ่อม
ปานไหนนะทุกคนเนาะเพราะว่ากำลังซ้อมนะ
กำลังซ่อมเอาฟืน
ตู้ก็อีแม่ให้กับพันพื้นให้กันแล้วเป็นที่ยำห้อยเนาะกันได้ช่ำนี้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามันโบหลายค่ะนะแต่ว่าอีแม่ให้แหละสีได้อันนั้นก็นะทุกคนเนาะ
อืม
แต่ให้อีแม่หันหลันท้อนก็นะทุกคนนะตู้ละสิไปหอบตัวที่มันเดียระด้าใหญ่ๆแบบนี้มากองให้มันเป็นกองซุ่มเดียวกันค่ะนะทุกคน เวลาเอาลงไปมันจะลงง่ายฮะ ตำจ้าเพิ่นหอบแล้ว เพิ่นกองแล้ว
หมดแล้วคือกองไว้ให้แล้วฮะให้
เอากองแล้ว
กองไว้ให้เจ้าแล้วหอบไป กองไว้เป็น
นี่จะใบลำไย
ระเบียบเรียบร้อย
ลำไยลำไยหนังเลยเนาะ
เออ
แต่ว่ามัน เท่เข้าไปใส่ในสั่งกะสีเฮือน
เอาลงไปลุ่มพุ่นเด้อเอาไปป้าไว้พุ่นนะไฟแรงนะนะแบ้มาแล้วแบ้มากินใบมัน ไปเฮ็ดเป็นกองไว้
พอ มา วันนี้ก็มาหอบต่อเลยทุกคน เพราะว่าบนหอบเขาก็บบ่ได้ไก่ทุกคนนะ บทเก้าที่เก้าเวลาเดิมเขาไปไว้บทเก้า ก็จะเป็นบทนี้
บ่เก็บเงินคืนเนาะ
อืมบทเก็บเงินคืนหอบปืนมันเบิดคักเบิดแน่แล้วทุกคน แม่ก็ท้อนท้อนบัวท่านแล้วก็มาท้อนซอยแล้ว
เอาไปเลยก็ได้นะเอา
ตัวนี้มัน เนาะ
ไปรถนะ เออ
ไม่ได้ใจทุกคนเลยหอบเลย
ออกเลยเลยแล้วมันมันเด็ก
มันช้าทุกคนมันแดดสิบเอ็ดสิบสองโมง
ฮ้อนมันสวยนะ จะพักผ่อนนะ
เยอะไปฮะ มาเจนเซตา เฮ้ยฮักท่าเลยกระโดดแท้ อ่ะ ซาทุกคนอีเมลให้ซา
โอ้ยเมื่อยเห็นอะไรจ้ะแล้ว
เอามาทิมอีกเลยทุกคนเอาทิมอีกเลย
เห็ดช่วยอันนี้นะ
พอจะบอก
มันเมื่อยนะ เอาเอาไป มุกไป เอา ไปแล้วตัวนี้
ไปทุกคน จะได้ซ้ำนี้นะทุกคนเนาะกับบ่ได้หลายดอกได้ซ้ำนี้
เอาก็มัน
แต่ว่ากับกับเมื่อยแล้วซ้ำนี้ก็เมื่อยแล้วแต่ว่าเฮาสิไปหอบอัน
ง่านึ่งเนาะ
มันหยัง เมื่อยนะทุกคนเนาะ หอบอันใบไม้ใบลำไยลงไปไว้อยู่ห้วยนะทุกคนเนาะแบบว่าเฮาปล่อยเบ้ปล่อยหยังมาแล้วเบ้มันจังไปกินค่ะนะ เวลาเบ้มันมา
ไหนมันก็ไม่ได้กินได้แบกินได้
ใบไม้เฮาก็ไปทิ่มแล้วเฮาก็ไป เอาลงไปไว้อยู่ห้วย
เป็นอาหารแบกองไว้
บัดแบ้มาแล้วแบ้มันไปกินนะทุกคนเนาะ ไปมาเนี่ย
นอนก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ไปต่อ
ไปไว้ลงก็ได้ เห็นกินลง
เพราะว่าอีเมลจะเพิ่มคน
แห้มัน หก
อันนั้นมาให้อีกแล้ว
อยู่เชิงที่มันยังมันอยู่หุ่มเนาะมันหอบไป
เพิ่นโทนให้หะนะ
หอบไปไม้ลงแล้วมันกำลังแดดเที่ยงเลย
มาเด้อทุกคนเด้อเข้าว่าเป็นไผ่ว่างๆกะ มาซอยตู้ในเนาะทุกคนเนาะ
มาได้มาเฮ็ดช่วยกัน
เพราะว่าช่วงนี้เมื่อยแล้วก่อนนะฮะนะ
มาออกช่วยแน่
เมื่อยแห้งแล้วเนาะทุกคนเนาะ ไป อัน
จักสองสามรอบก็คือสิแล้วหรอกไป
มันก็เบื่อหลายเดี๋ยวทุกคนเลยกัน หอบไป ปลาทุกคน เมื่อยขนาดเลยเพราะว่าตอนนี้ห้าสิบสองโมงห้าสิบสองโมงครึ่งหมดทุกคนได้กับตะเวนเที่ยงพาเนาะปะตู้ก็จะได้ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะแต่ก็จะจากกันไปกะขอความมุขขอบใจนำทุกคนเนาะที่เข้ามาติดติดตามรับชมสองไอ้น้องสาวเราคำม่วนนะคะถ้าว่าในคลิปนี้มีเสียงนะคะภาพชัดเจนก็ขอโทษขออภัยมาหลายเนาะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สองไอ้น้องสาวเราคำม่วนหันหรือเพื่อซีมีเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะสำหรับมื้อนี้ขอตัวไปก่อนบายเจอกันคลิปหน้าเด้อ